โอ้โหเต่า ได้ชิ้นใหญ่เลยไม่สนใจใคร เนี่ย ปลาแรดก็มาขอส่วนแบ่งนะ ไอ้แรดเผือกมาขอด้วย ทันไหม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  นี่นี่โอ้โห น่าสงสาร โอ้ยเล่นน่าเกลียดอะ เฮ้ย ทำไมเล่นอย่างเงี้ย
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตาม
อ่ะวันนี้ น้าเล็กจะเลี้ยงปลา แต่ก็มาหาวัตถุดิบในการเลี้ยงปลานะให้อาหารปลา นี่เราหาแบบนี้แหละ เอาใบนี้แหละ เนี่ย ใบแก่ที่ มันอยู่เรี่ยดินแล้วนะ นี่ได้ละ นี่ฮะ เดี๋ยวเราจะไปโยนให้ปลา มาพี่น้องเลี้ยงปลาด้วยมังสวิรัติกันวันนี้นะ น้าเล็กก็เอาใบกระเจี๊ยบนี่แหละนะ มาเลี้ยงปลานะ ปลาแรดนะ ก็เขาก็ชอบกิน แบบนี้แหละนะชอบกิน ใบไม้เนี่ยแหละ เต่าก็คงไม่ทันปลาแรดหรอกนะเนี่ยโอ้ยปลาแรดตัวใหญ่มากๆอ่ะ ตัวนี้หลายโล นู่นนะ ทั้งปลาตะเพียนปลาแรดกันเนี่ยตะเพียนตัวใหญ่มากตัวนี้ นี่ เห็นไหม มาเลี้ยง ปลากันด้วยแบบ มังสวิรัตินะ ก็ใช้ใบกระเจี๊ยบนี่แหละนะ นู่นนะ โอ้ชอบฮะพวกนี้ นี่แหละก็คือเป็นเรื่องของ การจัดการเกี่ยวกับเรื่องของ การเลี้ยงปลานะ ก็มี บางส่วนนะที่ เราต้องใช้ พวก วัชพืชที่อยู่ในสวนเรานะก็คือพวกพืชพวกอะไรที่อยู่ในสวนเรานี่แหละ ตรงนี้ยังไม่สนใจที่จะไปโอ้โหตรงนั้นมี คนมาให้อาหารนะก็เป็น ขนมปังไอ้เต่านี่ไปริ้วเลยนะเต่านี่ ได้ยินเสียงโยนนี่ไปริ้วเลย โอ้ย เต่านี่ ริ้วเลยฮะเนี่ยนี่อีกตัวหนึ่งกำลังไปเนี่ย ได้ยินเสียงแล้ว นะไปเลยไป เต่าไม่ใช่ช้านะครับเนี่ย นี่ อย่าหาว่าเต่าช้าไปเหมือนกันนะ นี่พุ่งเลยฮะนนพุ่งโจรทะยานไปเลย เนี่ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้โหนี่ ไปอย่างเร็วครับไปอย่างเร็วโน่น โน่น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 จะทันเพื่อนไหมน่ะ จะหมดแล้วอ่ะ ทันไหมอ่ะ ไปแล้วโอ้โหไอ้แรดตัวนี้แรดเผือก เอายังทันฮะยังทัน เต่าก็ชอบเหมือนกันขนมปังนะ มาดูเต่าได้แล้วฮะได้เนี่ยนี่ ชิ้นใหญ่ชิ้นใหญ่เนี่ย ปึ๊บปึ๊บ ทันปลาไหมโอ้ยปลานี่ชุบชับชุบชับเร็วมากเลย นะ เอาละ นู่น อ่ะ โอ้โหปลาตะเพียนกับปลาแรดเนี่ยปลาตะเพียนนี่เร็วมากๆเลย โอ้อ้าวแต่นั้นน่าจะเป็นเหมือนกับฮอทดอกนะโอ้น่าสงสารเต่าอ่ะปากเล็กอ่ะ โอ้ แกล้งกันโอ้โหเอาพอยังกัดได้นะนี่ นี่ฮอทดอก นี่ โอ้ได้ชิ้นใหญ่เลยดำเลยดำหนีเลยหนีเลย ไปละ แต่ชิ้นมันใหญ่ครับปากมันเล็กนั่นเสร็จปลา ปลา ปลาเอาไปแล้วเอ้ย ตามเอาคืน เอาดู แย่งกันฮะแย่งกันแย่งกันใครจะโอ้ เฮ้ย แหมเต่าก็อุตส่าห์ทนุถนอม อดเลย เป็นไง พวกเอาไปซะแล้ว <laughs> น่าสงสาร นี่ฮะดูโหปลาแรดเนี่ย ตัวนี้น่าจะ ไม่ต่ำกว่า3 โลอ่ะเนี่ย ปลาแรดเผือกสวยนะ สีทองทอง ดูกันต่อฮะ ไอ ใบกระเจี๊ยบเนี่ย ใบใหญ่เลยนะ เนี่ยก็เป็นกระเจี๊ยบพันธุ์เกษตร ใบใหญ่ยักษ์เลย ก็ ชอบเลยฮะเนี่ยพวกปลากินพืชเนี่ย เพราะฉะนั้นใครที่ ปลูกกระเจี๊ยบเนี่ย ใบอย่าทิ้งฮะนะถ้ามีเลี้ยงปลาเนี่ยก็นะเก็บมาให้ปลาดีกว่า ให้เนี่ย โดยเฉพาะพวก ปลาตะเพียนเนี่ยเลี้ยงปลาตะเพียนเนี่ยให้ มังสวิรัตินะโอ้โหสุดยอดเลย จะได้ช่วยลดต้นทุนในการ ซื้ออาหารปลานะ นี่ เห็นไหม นะ ตะเพียนตัวใหญ่เลยนะ ให้ดู ค่อยแทะค่อยเล็มกันไปเรื่อยๆนะ ต่อไปก็เหลือแต่ก้านฮะ นี่ แต่ละอันก็มีกำลังแทะกำลังกินกันอยู่เนี่ย เล็มกันอยู่ ครับผมสำหรับ เย็นนี้นะหลังจากเลิกงานก็ให้อาหารปลาแบบธรรมชาติฮะไม่ต้องลงทุนฮะ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องจิตในสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะผมสวัสดีครับ